อืม หอม หอมน้ำสมุนไพร อันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ผ่านไปร่วม สี่สิบ นาทีเลยค่ะเนี่ย อย่าลืมว่าพวกเนี้ยมันต้มสุกแล้วเราสามารถนำกลับมาต้มใหม่ได้อีกนะคะ แต่พี่อ่ะเป็นคนชอบกิน พี่ก็จะนำไปกินกับส้มตำน้ำพริกอะไรพวกเนี้ย ที่เหลือเนี่ยสามารถนำมากินหรือนำมาทำประโยชน์กับร่างกายได้อีกเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาตักดื่มกันแล้ว อ่า นี่สีน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ตะกอนไม่เยอะพี่ก็จะไม่กรองนะคะ เพราะว่าพี่ใส่ชิ้นใหญ่ๆ เนี่ยที่สีเขาเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเขามีอ้อย อ้อยดำ เขาเรียกอ้อยดำหรืออ้อยแดง ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันมีสรรพคุณทางยาอ้อยดำอ่ะ พี่ยังสามารถกินหวานได้อีกเยอะอยู่ เนี่ย ก็เอามาดื่ม ประมาณนี้นะคะ บีบน้ำมะนาวหน่อยเนี่ย วิตามินซีเพิ่มตอนนี้แหละ นี่ นี่ล้างเปลือกให้สะอาดแล้วนะคะ อ่ะ โยนมันลงไป อ่ะ ดื่มเยอะๆเนี่ย ดื่มเข้าไปเหอะ ทั้งวันเนี่ย ดื่มแทนน้ำไปเลย เพราะว่าตอนนี้พี่ยังมีหน้าบวมอยู่ ก็ถ้าดื่มเยอะ เราก็จะได้ปัสสาวะเยอะๆ ช่วยระบาย ระบายออกทางปัสสาวะ เพราะว่าในร่างกายพี่มีสารเคมีที่พี่แพ้อยู่อ่ะ พี่ก็ยังยังยังหน้าบวมๆอยู่อะนะ ก็ได้น้ำสมุนไพรนี่แหละ น้ำเพื่อสุขภาพ ให้สุขภาพดีขึ้น เอาตัวนี้มาช่วย ช่วยได้ ช่วยระบายทางเหงื่อมั่งอะไรอย่างเงี้ย กินง่าย ความหวานของอ้อยออกไม่เยอะนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีรสหวาน อืม สูตรของพี่ กลิ่นข่ากับกระไคร้ กับใบกะเพรานี้ กลิ่นเขานำเลยค่ะนะ มีกลิ่นหอม อืม มะนาวพี่ทำไมน้ำมันเยอะจังซีกเล็กๆเนี่ยน้ำเยอะ เปรี้ยวนำค่ะ อ่า ไปแล้วค่ะ ทำดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพ เร่งน้ำ เร่งระบาย จะได้ลดบวมค่ะ <laughs> สำหรับตัวเองนะคะ ไปแล้วค่ะ